พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็เอ่ออีเมลเราไปเซ่มาเนาะไปซื้ออันกุ้งกับปลาบึกมาเฮาสิมาเฮ็ดยำกับลวกปลาบึกสู่กินเนาะ
เขาสองไอ้ที่สบายดี สองไอ้ที่เนาะ
นี่เฮาก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
ได้เสื้อพี่น้องได้เสื้อ
ได้เสื้อใหม่เนาะ
เสื้อบอซุกอินดี้เนาะเสื้อใหม่
ฝากแหน่เด้อฝากอ้ายผู้นี้แหน่เด้อพี่น้อง
ส่งมาให้
แม่น
เด้อ
ฝากเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฝากเด้อพ่อพี่น้อง
ฝากช่อง
ติดตามเบิ่ง
ฝากแหน่เด้อกะยังบ่ทันเป็นปานใดเนาะกะฝากติเตียนกันได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็แอบเว้าแอบว่าไป
นี่เด้เอื้อยเนาะ
นี่นำเสนอนางเอก
นางเอกสอง
นะ
คนงาม
เสนอนางเอก
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยคนทั้งงามทั้งเว้าม่วน
บ่มื้อนี้มื้อ้นี้เฮาสิพากันมาเฮ็ดยำ
โอ แม่
รวม
ยำปลาบึก
ปลาหมึก
ยำปลาบึก
ใส่กุ้ง
กุ้งอยู่พี่แล้วเฮาจึงมาเบิ่งส่วนประกอบมัน
อ่า
จักหน่อย
เดี๋ยวเราเห็นเห็นยำเนาะแซ่บๆเด้อพี่น้องเลย
จักหน่อยจึงเบิ่ง
ให้หมอหน่อย
เดิบลงมือแหละพี่น้อง
ได้บอกพี่น้อยเด้อ
โอ้ย กุ้งกับปลาบึกนางเอกนางเอกห้องเดือง
อืม
ทานกระโดดอยู่
กะโรดกับหอมบัวใหญ่
ที่ละละ
อ่า
อยู่ใส่
ยำปลาบึก
มาเจอกันเขาเติม
ยำทะเล
ยำทะเลบ่
จ้า
ขอบใจเสือจากบ่าวซุกกับบ่าวน้อยเนาะ
เมื่อไรเด้อพี่น้องบัดนี้ มาแต่ละเมื่อย
น้องๆเฮา
เด้อ
แห้งพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเด้อกับฝากนำเด้อพี่น้องฝาก
อืม
เอฟซี
<laughs>
วัดสุขุทุกคนเด้อฝากอ้ายนำเด้อเอามาเบิ่งกับฝากกดไลค์เป็น
เออ
เดี๋ยวสิให้อ้าย
กำลังใจซอยกัน
เดี๋ยวอ้ายเพิ่นสิถ่ายนางเอกลง YouTube เหรอพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ใช่ในครอบครัวปะนี่แหละอันนี้
เออ
เกม
บอกในที่ตัวน้อยบอกแต่ว่าแนะนำเมื่อใด
เออ
อ้ายเถ่าเกมเถ่าเกม
เกมบ่ฮะ
ถอดเกม
อ่า
ไป
อีกกี่ทาง
อีคิวซัง
กินขนมเปื่อนเบิดพุ่น
ไปหาอีหมูไป
แม่นเบิดแม่นเบิดสามเท่าไหร่
นี่นางหมู หมูน้อย
หน่อยอีกอีก
แนมกล่องเนี่ยปลา <laughs> คืออยากนอนนี่เว้ย โอ้หลานสาว กับลูกชายเนี่ยคือไห้เมื่อกี้คือยังบ่ทันมีน้ำตา
โน่ <laughs> ใส่ก็มี
หอไซแล้วเนาะเฮามาเบิ่งกัน กุ้งลวกแล้วแล้วอิหยังนี่เห็ดเห็ดอันนั้นบ่
เฮ็ดเราซื้อมาแต่ตลาด
อ๋อ
เอิ้นเฮ็ดอิหยัง
เห็ดบ่จากเห็ดเห็ดเข็มบ่
เอาซิมีบ่เฮ็ดเข็มเป็นจั่งหนึ่งต่างหากเฮ็ดหยังบุเฮ็ดคือแบบญี่ปุ่นผักตั้งทราย
แครอท
ปลาหมึก
นี่ก็แครอท
แครอทกับหอมบัวใหญ่ พริกแดง
พริกแดง
มันจะมีส่วนผสม
มื้อนี้บ่ได้ออกทุ่งนาเด้อพี่น้อง
แล้วก็
บ่ได้ออกมื้อนี้ อยู่เรือน
กุ้ง
กุ้งก็ลวกสุกแล้ว
เอาลวกเบิด ขาด นางเอกไป
ฮะ
ขาดนางเอก
ใส่อันนี้นำบ่
วุ้นเส้น บ้านเราเอิ้นเส้นร่อน
เส้นเหรอ
<laughs> ยำวุ้นเส้นดี
ด้นๆได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยแนวนี้ บ่ค่อยได้กินนะ ข้อยอยู่บ้านนอกบ่ค่อยได้เข้าในเมืองเนาะ มื้อนี้อีแม่เข้าในเมืองก็เลยว่าเลาซื้อสั่งเลาซื้อมา ว่าสิกินกับอ่าบ่าวสุกบ่าวน้อยก็ฟ้าวเมือเนาะ ฟ้าวเมือเพิ่นซื้อเครื่องมาหลาย
ปลาดอนกับข้าวเนื้อ
อือบ่าวรอนเลาก็ฟ้าวเมือแหน่ มาค่ำแหน่มื้อนี้
<laughs>
เริ่มลงมือแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
เออค่ะ พริก สิใส่ อ๋อขาดบ่ได้
นางเอกของเรื่อง
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาล
ว่ามันสิแซ่บอยู่กับนี่ ขาดบ่ได้เด้อ ใส่บ่หลายดอกใส่หน่อยหนึ่ง
อู้ สิบ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ดดอกมันเครื่องหลาย น้ำตาลทราย ใส่หน่อยหนึ่งเอาแบบส้มๆนัวหวานเค็มครบรส
มื้อนี้เราสิกินแต่ครอบครัวเด้อพี่น้องเพราะว่า พี่น้องก็เมือเบิดอะ
เพิ่นฟ้าวแหน่
บ่าวสุกบ่าวรอนบ่าวน้อย อาแหม่ง น้องวันก็เมือ
น้ำปลาเด้อ
ฟ้าวเมือแหน่
ลาวบ่ได้
บักนาวบัดนี้เนาะ ส้ม ส้มแข้วไปท่าแล้ว รู้สึกว่ามันสิส้มได้กลิ่นบักนาว
หอม
บีบลงไป
เฮ็ดแต่น้ำบักนาวเนาะ
บ่ได้เฮ็ดนำเด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นอันยำนี่ ท่ากินอย่างเดียวเนาะมื้อนี้
ยัง
วิธีการเฮ็ดเขาก็เฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคน อาจสิสูตรไผสูตรมันเนาะ
ไผมักแบบเราก็เฮ็ดแบบเราได้เด้อ เราเฮ็ดกินแต่ครอบครัวเนาะ
สูตร อันนี้สูตรทางเหนือเด้อพี่น้อง สูตรทางเวียงจันทน์ แต่ว่าสูตรทางใต้บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดแนวใด
เฮ็ดคือกันหั้นแหละ
เอ้า ก็เห็นหลายคนเขาก็เฮ็ด ลางเทื่อเขาก็เฮ็ดสูตรต่าง
เอายำ คันยำสลัดก็เป็นน้ำยำต่างหาก เราก็เฮ็ดต่างหาก มื้อหน้าสิพาเฮ็ดยำสลัดเด้อ
อืม ป้อนข้าว กินข้าวบ่ลูก ป้อนจั่งใดซะมาให้เปื้อนเบิด
กูป้อนบ่เป็นเฮ้ย
อ้าย ส่ำหมูนอนน่ะ
อู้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 
เฮ้ย นางน้อย
ยิ้มเลยติยิ้มใส่กล่อง
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
กินกินข้าวกินข้าว
จ้างต้องมาจ้างเขา
ป้อนป้อนป้อนลูกบ่เป็นนะ
ป้อนบ่เป็น
ให้เอื้อยป้อนข้าวแทน
ดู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 
แล้วแล้วบ่บัดนี้ สิเอาเครื่องลงแล้วเด้อทุกคนบัด
น้อง
ครบเครื่อง
จับหันแน่นี่ เอาเย็นๆก็คนคน
เว้าแบบ
ภูมิใจคน
<laughs>
เราสิเอาหยังลงก่อน
เอาหยังลงก่อน
เอาปลาหมึกเนาะ
เออ
หมึกเราลงไป
เอาปลาหมึกลงไป
<laughs> กุ้ง ใส่ลงไป
กุ้ง
โอ้ย คือมีแต่เครื่อง เห็ดเด้อ
เว้าหันเว้าเว้า จวดเลยนะ
จวดๆใส่
อันนี้เว้าค่อยๆเว้าเย็นๆคุณจูงใจคน
แครอทกับหอมบัวใหญ่
เออ
มีหยังเราก็ใส่ เก็บใส่เบิด <laughs>
<laughs>
โอ้ ขาดนางเอกบ่ได้
โอ้ย หอม
นอนโพด
คนเข้ากันก่อน <laughs> โอ
เส้นร่อน้ของเรา แต่ว่าห่อสองห่อนี่บ่พอเดะนี่
เฮ็ด
ใส่เอื้อยคือบ่มาเฮ็ดนำ
ให้คนมีน้ำลายย้อยเลยนะ
<laughs>
คน
ผักเดะซั้น
ยังบ่ได้เอาลง
สุดท้ายก็เอาผักลง
ผักตั้งซ้าย บ้านเราเอิ้นแซนนารี
<laughs> เจ้าสิใส่จานบ่
ค่ะ
ใส่ถาดแม่นบ่ เออ
จึงใส่ คนให้เข้ากันก่อนเนาะ
เราก็คนให้มันเข้ากัน ซีมบ่บัดนี้
เดี๋ยวจักหน่อย เข้ากันก่อนจึง
เสียงรถลังแห้งได้พี่น้อง เพื่อนอยู่หน้าทาง บรรยากาศหน้าบ้านหน้าบ้านบ่าวกีเนาะ อยู่ติดกับแคมทางเลขที่สิบสามเด้อพี่น้อง ผู้ใดไกลไปไกลมาทางนี้ก็แวะได้เนาะห่างจากนครปากเซประมาณ ยี่สิบหกกิโลเมตรพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆประมาณเกือบ ห้าโมงหกโมงแหละพี่น้องตอนนี้เนาะ บรรยากาศตะเวนตกดินเนาะ อยู่แคมทางเลขที่สิบสาม มาแวะได้เด้อพี่น้อง ขายเผอขายข้าวเปียกน้ำหอมเนาะ
เออคำบ่อยู่กินอีหลีบ่
ไอ้คำบ่อยู่กินบ่ เอาซีมบัด
เอาเครื่องปรุงลงใหม่
เสียงรถก็รบกวนหลายเนาะ
เราก็ต้องซีม
ซีมเบิ่ง
นางเอกของเรา
<laughs> ให้นางเอก
กุ้ง
เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอีหลีเผ็ด
โอ้ย สมแขว
เดี๋ยวมือกล้อง ชิมก่อนจังหน่อย
ได้หรอ มาเด้อพี่น้อง มาลองซิมมัน โอ้ คำใหญ่ๆ โอ้ คักอีหลีพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี ไปเอาไป เทใส่จานถาดแล้วก็ไปกินได้เนาะ อ่าเนาะเอาก็ได้เวลาเทใส่ใส่ถาด เทลงไป
ว้ายมันใหญ่หลายเนาะ
ถาดใหญ่ดีเนาะ ไปกินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ได้เวลากินแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
เด้อมาเด้อมาเด้อ
ยังครับเอิ้นยังยัง
พร้อมครอบครัวมานี่
ย่ำย่ำย่ำบุญสินแหละ
นี่ก็อีพ่อ
แน่
เอื้อย
เจ้าก็ไปตั้ง
ใจกุ้งได้บ่นี่
แม
สบายดีสบาย่ดี
นี่ก็
มาเด้
สบายดี
เอื้อย
อกิน มาเด้อกินยำ ทะเลเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ย่ำ
<laughs>
น้ำทะเล
นี่ก็ค่ำแล้วเนาะจนหกโมงแล้ว
สันบ่กินมาเด้อ ลูกสันบ่กินบ่
เด้อมาเด้อมาเด้
มาเด้อลูกหลาน
อ กุ้ง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ
หยอกแล้ว
เออลืมหยอด
แน่
หยอดทั้งอย่างนี้
สิหมูก็มีอี
เดี๋ยวเห็ดปลาเห็ดเฝ้าเว้ย
หมูสามจ้ะ
ยับเอาอันยอดเด้ของสัน อยู่แถวกระต่ายเนี่ยเอามาค้นใส่ไหม
ไอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด หวนมาเห็นหอ
ตาออกแล้ว
แม่น้อยให้เงินใส่อยู่วะ ของเขาอ่ะ
บ่
ได้เท่าไหร่
ไม่ถ่ายคลิปเหรอ
แสนหนึ่ง
ว่ากูจะปวดเมื่อเอาเพื่อน
เพื่อ
มาถ่ายบอก ก็คือบอกมาถ่าย เอาแบบนี้
มันไหนขอแสนหา
เออ น้อยๆเหรอ
เงินทั้งหมดหลายๆไปเลยละพอ
เขา
เพื่อน
เท่าไหร่วะ รับจิ๊บละ
อืมเออตัวไหนใส่ตู้เย็น อืมใส่หยอก
ตามสุดอ่ะอืมตามสุดกับสามสี่ล้านเลยนะ
เจ็บหนิงเจ็บบอก ไอ้เยอะดังก็แม่
ไอ้ว่าเข้มบ่ได้เข้ม
เก็บอยู่ใส่ถ่ายคลิปแน่